Hold me close till
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ท่าเรือกินวิว ก็รอเรือข้ามไปที่เกาะสุรินทร์ประมาณ9โมงตอนนี้7:50แล้วอีกชั่วโมงกว่าๆจะกินข้าวแล้วก็นั่งรอ ก่อนไปรอเรือที่ท่าเราจะซื้อไก่ย่างกินนะครับเป็นไก่ย่างสายชั่ว คือตอนนี้ง่วงมาก เพราะว่านั่งรถมาทั้งคืน แล้วก็รถติดหนักมากที่พระราม 2ก็ <coughs> คือเกาะสุรินทร์เราขับรถมาจากกรุงเทพใช้เวลาประมาณ 10 ชั่วโมง ประมาณ 700 โลก็ 10 กว่าชั่วโมงพอดีแวะนู่นแวะนี่มีคงกินข้าวทีนี้รอเรืออยู่สักอีก 40 นาทีเรือก็จะออกแล้ว นั่งเรือลำแปดตอนนี้เขาขนของลงไปหมดแล้ว นั่งเรืออีกประมาณ 45 นาทีถึงชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ระยะทางประมาณ 30 ไมล์ ไม่ไกลมาก ถือว่าโอเคอยู่มาถึงที่อ่าวช่องขาดนะครับเปลี่ยนเรือเพื่อที่จะไปอ่าวไม้งามไปจุดกางเต็นท์เรานั่งเรือหางยาว
ทุกคนได้รองเท้าหมดใช่ไหมครับ
เพื่อไปอ่าวไม้งาม
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
เราถึงทางเดินเข้าไปหาดไม้งามนะครับซึ่งมันต้องเดินไปอีก 200 เมตร เพื่อที่จะไปจุดกางเต็นท์หาดไม้งาม นี่ก็มาเช็คอินกับอุทยาน
เอาแต่แผ่นรองนอนเลย
โอเค หลังจากที่เราทักทายแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆ เราก็เตรียมตัวกางเต็นท์นะครับ นี่เรากางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กางเต็นท์เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วดูว่าบ่ายนี้เราจะไปดำน้ำเลยหรือเปล่า เนื่องจากว่ามาเกาะสุรินทร์เราก็มาดำน้ำอยู่แล้วนะครับ เพื่อใครไม่รู้นะครับ เราไม่ได้มาเกาะสุรินทร์ครั้งแรก จริงๆ มาค่อนข้างบ่อยเลยแหละ แต่ว่าไม่เคยถ่ายไว้ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายมาให้ดู โอเคครับ ก็เมื่อกี้ไปกินข้าว แล้วก็เดินเล่นเก็บขยะที่ริมหาดมาสักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว <coughs> วันนี้ไม่ไปไหน เราจะนอนพักผ่อน เนื่องจากว่าแคมป์ของเราผูกเปลไว้เรียบร้อย สมาชิกเรานอนไปหมดแล้ว ก็ผูกอะไรไว้เรียบร้อย เสร็จนู่นเสร็จนี่ เดี๋ยวนอนพักผ่อนแล้วเย็นค่อยออกไปเดินเล่นอีกทีหนึ่ง บ๊ายบาย สวัสดีเช้าวันที่ 2 เมื่อคืนหลับไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็โอเคอยู่ เดี๋ยวไปกินข้าวแล้วก็จะออกไปดำน้ำ ได้ดำน้ำสักที คิดว่า โอเค หลังจากกินข้าวกินปลาเรียบร้อย ทักทายเพื่อนฝูงเสร็จเรียบร้อย เราก็จะออกไปดำน้ำ ก็ไปฟรีไดวิ่งที่จุดที่เขาจัดให้ลงได้นะครับ ก็คืออ่าวผักกาด อ่าวฟินยาวไปนี้ไปกับไกด์ของ Green View นะครับ ซึ่งมีใบอนุญาตดำน้ำทุกอย่างเลย แล้วก็ไปจุดที่เขาอนุญาตให้ฟรีไดวิ่งได้ด้วย ไปแบบถูกกฎหมายนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินออกไปดำน้ำแล้ว ซึ่งเราต้องไปขึ้นเรือที่อีกฝั่งหนึ่งที่เป็นท่าที่เขาเรียกว่าท่า 200 เมตรนะครับ พอเดินไปรอตรงนั้นก็จะมีเรือมารับเรา แล้วก็ออกไปดำน้ำตามจุดต่างๆ โกโก้ ตอนนี้เราเดินมาถึงท่าเรือ 200 เมตรนะครับ มันก็จะมีคนมารอเรือ ซึ่งเรือก็จะจอดเรียงๆ กันไว้ตรงนี้ ถึงเวลาเราก็จะออกไปแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ มันที่เกาะสุรินทร์นะมันมีจุดดำน้ำเยอะมากๆ แต่เป็นจุดดำน้ำตื้น มีเป็น 10 ก็แล้วแต่ว่าลำไหนจะไปจุดไหนบ้าง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วออกไปรอบเช้าหรือรอบบ่ายนะ รอบหนึ่งเขาก็จะไปสองจุด ก็จุใจเลย
ครับพี่ เมื่อกี้คนตายนะครับมีคนตาย
ไม่นิดเดียวเอง ไม่ได้ลงทะเลนาน
อันนี้กับน้ำดีๆครับกับไม่มีแดดครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create.
โอเคฮะหลังจากที่ เราดำน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวภารกิจต่อไปของเราคือ เป็นภารกิจที่สำคัญมากคือกินข้าวกลางวัน แล้วก็ บ่ายน่าจะไม่ไปไหนนะครับ น่าจะนอนพักผ่อน อากาศดีพักผ่อนดีกว่า
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on.
สรุปบ่ายก็คือ เปลี่ยนใจไปดำน้ำแทนนอน ถือว่าตัดสินใจถูกมากเพราะว่าวันนี้เจอเต่า2ตัว ดีเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็พักผ่อนต่อพรุ่งนี้น่าจะหากิจกรรม อะไรทำไม่รู้เดี๋ยวค่อยดูพรุ่งนี้ สำหรับการ ชาร์จสิ่งต่างๆนะครับ ก็จะมีปลั๊กให้เสียบ ซึ่ง สามารถใช้ได้แค่ตอน 6 โมงเย็นถึง 8 โมงเช้า แค่นี้ ก็เอามาเสียบทุกอย่างที่นี่ ที่โรงอาหารนะครับ ซึ่งโรงอาหารมีที่เดียว
อย่าทำนิสัยไม่ดีดึงปลั๊กคนอื่นออกนะ
ใช่ แล้วก็อย่าไปดึงปลั๊กคนอื่นออกนะครับ ถ้าเขาเสียบไว้ สวัสดีเช้าวันที่ 3 นะครับวันนี้ เช้านี้เราก็กินข้าวกินปลาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านมอแกนกัน ซึ่งมันจะอยู่ไปอีกอ่าวหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าอ่าวบอนนะครับ ก็ <coughs> เป็นที่อยู่อาศัยของชาวมอแกนที่อยู่บริเวณหมู่เกาะสุรินทร์นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่หมู่บ้านจะเป็นยังไงบ้าง
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาถึงกันที่ หมู่บ้านมอแกนแล้วนะครับ มันก็จะมี ร้านขายของที่ระลึกที่ทำโดยชาวมอแกนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สาวๆชาวมอแกนนะครับมาขายกัน แล้วก็ ส่วนพวกผู้ชายเนี่ย ส่วนใหญ่เขาก็จะไป รับงานขับเรือตามบริษัททัวร์ต่างๆ คือร้านเนี่ยมันก็จะมีเยอะแยะมากครับ ซึ่งของที่เขาขายเนี่ยน่ารักมากมากเลย คือทางเดินมันก็จะยาวไป ตลอดทางในหมู่บ้านเลยนะครับ
ก็คือถ้าเป็นนักท่องเที่ยวก็มาช่วยพ่อแม่ขายของ
โอเคเนื่องจากเราเป็นครูนะครับ เราก็เลยให้ น้องๆมอแกน พาเดินชมโรงเรียนที่เขาเรียนกัน ที่นี่นะครับ ก็จะมี
ไอเรียน
ค่ะ
ตึกข้างใน
มันจะมีตึกเดียวใช่ไหมครับ
มีสามห้องครับ
เอามีสามห้อง อันนี้เป็นห้องกินข้าว
บ้านศาลาครับ ใช่ครับ
กินข้าวตรงนี้
ใช่ครับ
แล้วตรงนู้นก็เป็นห้องเรียน
ห้องเรียนครับ
แต่ว่าวันนี้วันเสาร์ ก็เลยไม่มีอ่ะฮะ ไม่มีคนเรียนวันนี้
เคยมาฉันเคยเข้าข้างใน ฉันเคยไปนั่งข้างใน
ก็จะมี อ๋อห้องน้ำน่ารักจังมีคำศัพท์ในห้องน้ำอันนี้จะเป็นพวก
มีพี่ๆมาทำกิจกรรมสอนภาษาอังกฤษ
อ่า
เช่นพี่เติร์ด เป็นต้น
โอเค แล้วก็จะมีสนามเด็กเล่นตรงนี้ให้เด็กๆเล่นกัน
ไอ้น่าจะเคยเจอแหละ พี่เขามาทำกิจกรรมสอนภาษา
คือน้องน้องเขาบอกว่า มีเรียนถึงชั้นป.5 แล้วก็เรียนรวมกันหมดเลยนะครับ เขาก็จะ สอนรวมๆกัน อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของชาวมอร์แกนที่นี่นะครับ ซึ่ง ก็มี อะไรให้อ่านเยอะแยะเลยว่าชาวมอร์แกนเป็นใครชนชาติพันธุ์แถวนี้มีอะไรบ้างนะครับว่ามีมอร์แกนมอร์แกลนอุลักลาโวยอะไรเงี้ยที่เป็นชาวทะเลที่อาศัยอยู่แถวแถวนี้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นทางผ่าน ขึ้นไปจุดชมวิวซึ่งเรากำลังจะเดินขึ้นไป มันจะอยู่ข้างหลัง เสา ตายายของที่นี่นะครับ ก็เดินเข้ามาเป็นทางขึ้นข้างหลังขึ้นนิดเดียวนะครับ ขึ้นไม่ได้เยอะ
เห็นพูดว่า viewpoint แล้วแบบเดินขึ้นมานี่คือแบบจินตนาการคือแบบว่า
ถึงแล้วเดินนิดเดียว เดินนิดเดียวก็ถึงเลย มองเห็นวิว ตอนนี้เรา กลับมาที่เต็นท์นะครับ กลับจากหมู่บ้านมอร์แกนแล้วก็ไปกินข้าวมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว เตรียมของแล้วก็ไปส่งพี่ป๊อปขึ้นเรือ เสร็จแล้วเราก็ไปดำน้ำเมื่อเช้ามีคนเจอปลาโลนัน เดี๋ยวไปดูว่ามันจะยังอยู่ที่เดิมหรือเปล่า ถ้ายังอยู่ก็คือ เป็นฝูง อยู่เป็นครอบครัวเลย น่าตื่นเต้นมากเดี๋ยวลองไปดูนะครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go.
สวัสดียามเช้านะครับ เมื่อวาน หลังจากที่เราไปดำน้ำกลับมาก็ เกิดฝนตกขึ้นนิดหน่อยเราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรนะครับ แต่ก็ กาง flysheet เพิ่มด้วย <laughs> เพราะวันนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรนะดูกันว่าออกไปดำน้ำ ได้หรือเปล่า เพราะว่า ไกด์ของเราบอกว่ามีลมเข้าช่วงบ่ายนะช่วงเช้าน่าจะออกได้แต่ว่าบ่าย ต้องดูอีกทีนะครับ เดี๋ยวก็ ดูว่าจะทำอะไร เพราะว่าเกาะสุรินทร์ถ้าไม่ดำน้ำก็พักผ่อนบนเกาะ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
สวัสดีครับวันนี้ดำน้ำกลับมาแล้วเจอเต่าอีกแล้ว เจอเต่าทุกวันวันละ 2-3 ตัว หลังจากที่เราบูชาเทพเจ้าเต่ามาจากหมู่บ้านมอร์แกน <laughs> ก็เจอเต่าทุกวัน เต่าถ่ายเต่าจนเบื่อ จนรู้สึกว่าเก็บแบตไว้ทำอย่างอื่นบ้างดีกว่า <laughs> ก็กะจะเจอฉลามไม่เจอ ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ค่อยไปหาฉลามสุดท้ายก่อนกลับนะเดี๋ยวไปอาบน้ำไปกินข้าวแล้วก็เริ่มแพ็คของเลยเพราะว่าเราจะกลับพรุ่งนี้ซึ่งพรุ่งนี้เนี่ยเพื่อนๆชวนออกไปดำน้ำที่หินกองที่มีฉลามค่อนข้างเยอะเดี๋ยวไปดูว่าจะได้เจอฉลามหรือเปล่าแต่ก็เจอไปแล้วแหละแต่ว่าถ่ายมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อยากถ่ายให้มันชัดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวไปอาบน้ำกินข้าวแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เลยนะเดี๋ยวเก็บของด้วยคืนนี้พรุ่งนี้ต้องเตรียมพร้อมไปดำน้ำตอนเช้านะครับเจอกันบายที่ตอนนี้เราเก็บของอะไรพอประมาณแล้วนะครับเดี๋ยวมาเตรียมตัวที่จะออกไปดำน้ำซึ่งแก๊งที่จะออกไปดำน้ำด้วยวันนี้เรียกว่าเป็น tier one ของเกาะสุรินทร์คือเขาจะออกไปล่าฉลามกันไปดูฉลามหาฉลามดูตื่นเต้นมากเดี๋ยวเตรียมตัวออกไปดำน้ำเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ออกไปดำน้ำสุดท้ายเสร็จแล้วกลับมาเก็บของก็จะขึ้นเรือกลับนะครับไปดูกันว่าจะเจอฉลามหรือเปล่าวันนี้เฮ้ยเรือโจรสลัด
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go.
ก็หลังจากที่ไปดำน้ำมาเมื่อเช้าสรุปคือ ไม่เจอฉลาม แต่ว่าเจอเต่าเหมือนเดิม เต่าทุกวัน ตอนนี้ก็กลับมาที่ฝั่งแล้วนะครับ ก็สนุกมากเลยทริปนี้ถือว่าคุ้มค่า นะครับก็ถ้าหลายๆคนสังเกตจะเห็นว่าเกาะสุรินทร์เนี่ยมันสามารถมากางเต็นท์นอนได้ซึ่ง ค่าบริการในการกางเต็นท์เนี่ยไม่แพงแล้วก็เป็นอุทยานที่ค่อนข้างสะดวกสบายแล้วก็สะอาดด้วยนะครับแล้วก็แต่ว่าการเดินทางไปแต่ละที่หรือว่าไปไหนมาไหนเนี่ยมันจะต้องใช้เรือซึ่ง เรือนี่มันก็จะต้องใช้เรือของบริษัททัวร์ต่างๆนะครับซึ่งอาจจะต้องติดต่อบริษัททัวร์ก่อนที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ ก็ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่ฝั่งแล้วเดี๋ยวรอรถไปส่งที่ ท่ารถแล้วก็นั่งรถกลับกรุงเทพ ก็จบคลิปไว้เท่านี้ไว้เจอกัน